สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับผมมาเบิงยางเบิงสถานที่อะไรกันครับพี่น้อง ผมว่าผมได้แล่นรอบแท้ๆแหละ ยางเบิงไว้ก่อน เบิงไว้ก่อน สิได้แล่นรอบไปละ3 รอบ เบิงกันพี่น้อง มีตะปูมีหยังบ่ <laughs> นี่ครับ ไปเบิ่งวางไว้แล้ว เดี๋ยวแล่นแท้แหละ เอ็ดคลิปก่อนได้บ่ <coughs> อ้าย เอ็ดคลิปก่อนได้บ่ มันขังบ่ ทำคลิปวิ่งก่อนได้ไหมล่วงหน้าก่อน
ได้
อ๋อเวลานะฮอดแล้วจังค่อยเอาลงกันบ่
เขาเปลี่ยนเสื้อแล่น
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
อ๋อ
คนละมือ
มันต้องเอ็ดคนละมือตัว
เอาก็ซัวฮอดนั่น
เปลี่ยนก็ได้
ซัวฮอดนั่นก็ใส่ได้เด้อ
นี่ครับ เสียบนี่นะครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวแล่นแท้ละ นี่นะอีเมลมานะครับกีฬามัน
เอามาบ่ได้เสียไอ้เอามาอยู่ดิ
เสื้อหยัง เจ้าจะลืมนะว่าคลิปข่อยมันเลี้ยวเลยข่อยบ่ได้ตัดบ่ได้หยังนะ
ตัดนะ
เสื้อบาทย่านเสื้อบ่
บ่ตัด
ตัดน้อยๆนึง ตัดให้ก็ได้
<laughs> บ่ตัดบ่เป็น
ตัดที่เข้ามา
<laughs> พี่น้องมาเนี่ย
ครับอนุโมทนาได้ไหม
อนุโมทนาสาธุครับ
ครับ
โอ้ยพี่ น้องบอกไว้เลยว่าอยู่นี่ก็ซ้ำมันอยู่โดมนะพี่น้อง นี่ครับ กล้องส่องก็ไหลได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมก็สิได้กลับแล้วพี่น้องมาแค่นี้ครับมาเบิ่งทักทายลูกเต้าเรากอสิครับ มาเบิ่งสถานที่ไว้ว่าสิแลนวังนะครับ ได้แล่นแต่ข่อย นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย วาสนาเอ้ย พ่อเบิ่งทางไว้กันนะลูกเด้อ วาสนา วาด วาด เอ้ยอย่าบ่เลยติลูก วาด พ่อสิได้กลับได้บัดนี้ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวจะมาใหม่เด้อเนี่ย วาสนา เดี๋ยวพ่อกลับเด้อ มา พ่อจะกลับไปเด้อ เดี๋ยวสิมาใหม่อยู่เด้อสิแวะมาหาใหม่ ไปกันไหนสิเมื่อแล้ว เดี๋ยวพ่อจะมาใหม่เด้อ นี่มานี่มาหาพ่อเร็ว มานี่ มานี่เร็ว จะกลับไปเด้อ นี่ค่อนทางดังปืดๆในแม่โลดนี่ พ่อจะกลับแล้วมา มานี่เร็ว มานี่ เดี๋ยวจะ <coughs> งานศรีสะเกษหลายอยู่ เดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวสิแวะมาหาเด้อ โอเคบอ ครับ <coughs> เดี๋ยวจะกลับไปบ้านแพงแล้ว เดี๋ยวจะมาใหม่นะ มานี่ มานี่ มาหา มาหาพ่อนะ ไปนึงเนาะ นี่เนาะ พอจะกลับไปได้บัดนี้ ฮะ เนี่ย พ่อย่างไปทางทางย่างมา พ่อจะกลับแล้ว โอเคบ่ ห้ามดื้อนะจ๊ะ นี่ครับพี่น้อง คำเป็นนั่นนี่ ผมหูเลยครับ เพิ่นอ้อนครับนั่นนี่ คล้ายๆแบบ คือเขาเป็นคนกับแบบแค่บ่พอใจนะครับ นี่ ผมหูเลยครับนี่ เพิ่นงอนผมนะครับ เขานั่นนี่ นี่ นี่ งอนครับนั่นนี่ พ่อกลับได้ เดี๋ยวมาใหม่เด้อ นี่ คือใจไม่มอยแต่พ่อบัดนี้ นี่ บ่พอใจครับนั่นนี่ นี่ บ่ให้ บ่ให้นั่นนี่ บ่ให้กลับอันนี้นะ บ่นะครับนี่ จะกลับแล้ว เดี๋ยวพ่อสิมา <laughs> เดี๋ยวพ่อสิมาแก้อยู่ พ่อสิมาแล่นรอบสามรอบอยู่ เนี่ย บ่ ว่าซะ บ่ให้กลับบ่ นี่ พ่อไปแล้วบัดนี้ เนี่ย คือกันเลยกับมื้อเพิ่นสิมานะครับเนี่ย เดี๋ยวพ่อนั่นอยู่ดอก พ่อมาเด้อ พ่อจะกลับแล้วบัดนี้ ครับละ ไปละ พอไปนะ เดี๋ยวจะมาใหม่เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ จะดื้อเด้อนี่อยู่กับหมู่กับพวกหลายอยู่นี่ บ่เหงาดอก งาบ่ได้ติลูก เอาบัดนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวพ่อมาใหม่เด้อ เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำเด้อ จะดื้อเด้อลูกเด้อ คิดฮอดอยู่คิดฮอดอยู่คิดฮอดอยู่ นี่พี่น้องเอามาบอกเพิ่นแล้วบัดนี้ ไป หยอกกันครับ เมื่อก่อนวันนี้ ครับวันนี้ครับพนางครับ ครับวันนี้แม่วัน ครับวันนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ที่เพื่อน
แห้งๆมันๆรวยๆเด้อ
สาธุแม่คือกัน เมื่อเดินพระนางเล่างามเลยตัวจริงเล่างามกันเลยนั่นนี่ ไอ้ดีครับ เล่างามเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเพื่อนหมอเซียวไอ้
โอเคเพื่อน
หลายอย่าง
เชียวหมอ
เตรียมหมอ
ที่ดี
น้อง
ครับพี่น้องแม่หน่อยครับด้วยครับแม่หน่อยครับ อัน
มาจะดู
เนี่ยเห็นไหม คอยบอตัดนะ คอยบอตัดนะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวหาถ้วยแล้ว
เอาท้ายอยุติเลย
ท้าย มือครับพอกัน13,000เผาอุดรพี่น้อง พี่น้องกันถล่มเมื่อนะครับเด้อ ไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
เดี๋ยวยิ่งเบอร์เขามา
เบอร์ท้าผู้ที่ตามเนี่ย อันนี้มาลูกดิกนะ ครับนะ พอเมื่อนะพอเด้อ อัน เบาทองพูนแม่นเบาทนเดี๋ยวพอกันไหมเด้ออาจารย์
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเมื่อยวัดดีเจ้าแหละ วัดดีเจ้าคู่มือขอบคุณหลายการต้อนรับกันอย่าง
ครับ
นี่ครับเนาะเราจังว่าพอกันไหมเพราะว่า เจ้าไปได้จากมือไหนมาเล่นไกลๆนะ หลายโพด
คือถ้าเล่นใกล้ๆแถวๆนี้ก็เดี๋ยวให้ป้านางมานอน แต่ผมก็สิไป
ไปหลังห่านกันนะ
ครับ
ไปสิพาไปสานฝันหน่อย <laughs> เอาไปครับเอาไปครับบ๊ายบายนี่ครับพี่น้อง นี่ ครับก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพอกันใหม่เด้อ นี่ครับพี่น้อง อากาศดีพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้วาดงอแง เอาขยะลงมาทิ้งหน่อย เป็นงอแงไหม เฮ้ยแบบคือบ่ให้กลับมาอย่างนี้นะ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเงิน พอดไหมได้อพี่น้องเด้อพบกันที่อุดร อยากจะลืมซื้อบัตรราคาเหมาขายบัตรแล้วนะ เหมา 499 บาท พี่น้องซอยกันสนับสนุนนะพี่น้องเนาะ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ